โอ้ เรามาดูหน้าคุณพ่อนะครับหลังจากที่มาเห็นเจ้าเรด้านะครับ เรด้าอยู่ฟังนี่ครับ โอ้โห เรด้าเดินมาแล้วเรด้าอู้ขาไปพางกระทิง ดูพ่อใหญ่เหมาะมาเห็นครับว่าควายตัวนี้เป็นยังไงพ่อใหญ่เหมาะจะทำท่ายังไงครับ reaction พ่อใหญ่เหมาะนะเรด้าเฮ้ยเดี๋ยวจะเอาบัวพายุกับบัวสิงหามาได้จะใหญ่ขนาดนี้ไหมนะเออพ่อใหญ่เหมาะมาแล้วครับผมเดี๋ยวพ่อเอาเบิ่งตัวผูใหญ่วะเออเคยสมัยก่อนบาทเท่าไม่ใหญ่สิวะ
ตัวน้อยก็มีแต่มันใหญ่ๆหน่อยป้าโจสวัสดีครับเออ
เออใหญ่วะ
สวัสดีครับโอ้ใหญ่
มักบ่พอ
นี่เพิ่นเนาะ
ยอดเลยนะ
โอ้ใหญ่ใหญ่อยู่
ปาดกระทิงเลยนะ
อืม
เอ้ยเดี๋ยวเอาตัวผูของเข้ามาเนี่ยก็จังสีแหละ
นี่
อาจจะบ่หัวอาจจะไม่ได้ทำอยู่หรอกมั้งขาไหม
ใหญ่ใหญ่
เออ
ก็เรื่องกันนี่หัวหาเนี่ยนี่
หัวหาเลยอะผลไม้ไปเบิ่งบัวตูมบัวตองบัวตองบัวลอยบัวคำ
โอ้คือนี่
ฮะ
คนคนนั้นใช่ไหม
บ่สนดอกจับได้อยู่
โดนวันโอ้ยวันต่อไปหลายแต่
เออเขา
นอนห้องแหลมคือสั่งเนาะ
บ้านเฮานี่มีแบบนี้วะเขาแบบนี้วะ
โบราณท่านนี้แล้วมันมีแต่พวกธรรมดาพวกตัว
แบบนั้นนะนะ
เออ
อันนี้ค่อยทั้งเขาว่า
ตรงนี้บ่ได้
เขาว่าทางอุทัย
แม่
เป็นแบบนี้
อืมมาแต่คาราบาวชุดบางประจันสมัยตะกี้นะ
อ๋อ
เนี่ยชุดบางประจันนายหนวดเขียวนายนั่นน่ะนี่มาแต่ฝุ่นแล้วมาส่งโอ้แม่นอีหลีเนาะพวกนายหนวดเขียวเอาข้าศึกเด้พวกพม่าโจมตีพม่า
เออ ฮะ เอ อ
นี่แล้ว
ใหญ่
อืม
ดูมือผมเลยครับโอ้กระบาลก็ใหญ่นะดูอะมือผมเล็กไปเลยนะโอ้โห
มันก็คือสร้างมาแล้วนอนตั้มมากันเหลืองคือกันเลย
เดี๋ยวเราไปดู
อืม ฟัง
บัวตูมบัวตองบัวลอย เฮ้ยบัวอะไรบัวบัวตอง
คาราบาว ดูเราเห็นสระนี่เลยสระระบายน้ำออกเลย
แม่
นี่ เราเห็นทางเราสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอง ตอง
สวัสดีครับ
ตอง
โอ้ จำกัน้
โอ
จำกันได้แล้ว
บัวตอง
สวัสดีครับโอ้เป็นยังไง
อันนี้เข้ามันคือเป็นสันวะมันตันปะ
เป็น
ตัวเนี่ย
มันใหม่ เป็นพัน พันบานเฮานะ
อ่า บัวตองบัวตอง หาบัวตองก่อน โอ้ไม่
อ้วนขึ้นบน
ตำยังมาตำ
อ้วนขึ้นนะ ฉีดยาแล้วบอก
ฉีดแล้วขาเฮาแล้ว
อืมเขากินยังกินยังถึงไม่เป็น
อันนี้เขาเริ่มยาวขึ้น
บ่ได้บ่
คนไหนคนไหนชื่อตองบอกมาสิ ตองอยู่ไหน แล้วว่าตองตัวนี้อู้ นี่เข้าสองเดือนแล้วนะ ตอง เออจะสนด้วยเหรอ วันนี้จอยลงเลยนี่ ตอง ตอง ตองลูก เอ๊ะเอาบอแมนตัวนี้โอ้ตองอยู่นี่ โอ้ ลืมตองได้ไงนี่ตองอยู่นี่เองเหรอลูกเอ๊ะตองจ้า จำพ่อได้ไหม เป็นอย่างเป็นอย่างครับเป็นอย่างดมกันที่อย่าง ตองจ้าตอง ค่อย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  แม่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 คิดถึงคิดถึงคุณแม่โสไหม คิดถึงคุณแม่โสไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแลเล่นดีนะซุปเจ้า ตองตองตอง ตองตองตอง ตองตองตองอยากกลับบ้านไหมลูก กิ้วกิ้ว เฮ้ยอยู่ในขี้อ้อนด้วยนะ จะนอนแล้วเนี่ย นอนแล้วลูกฮะ จับหน่อย เฮ้ย วิ่งหนีว่ะไม่กล้า ดูบัวตองครับ บัวตองจะเข้ามาเล่นครับ โอ้ย โดนเขาแหลมขิดโอ้ยโอ้ย อะไรทำไมขิดลูกกันนะ ฮะ เอ๊ะ ตอง ไปดูตองเดินมาหาเนี่ย เดินมาหาลูก อืม แม่งว่าลายเหรอ อู้ตัวผุนใหญ่ผุน พ่อเขาใหญ่นะตรงนู้น อันนี้ก็ สูงนะตัวนี้นี่ อันนี้ไม่รู้ชื่ออะไรจำไม่ได้ ไม่มีชื่อ ซื้อมาตั้งแต่เป็นเด็กเลย หนูตองงงเลยอะไรวะ ไม่เสียมาหาควายจะเข้าสองเดือนแล้ว มีสามตัวนะครับ อันนี้ก็ผสมพันธุ์ ไป เอ่อ ก็จะ เข้าผสมพันธุ์สองเดือนละ เดี๋ยวผสมพันธุ์เสร็จก็จะพากลับบ้านนะครับ คงจะท้องกลับบ้าน เป็นสายพันธุ์ที่ พัฒนาแล้วไปอีกสเต็ปหนึ่ง ยังไม่พัฒนาเต็มตัวเท่าไหร่นะ ฮะ เป็นยังไง อ๋อ นี่เป็นควายสาว เฮ้ย เฮ้ย โอเคนะครับผม รอชมกันในคลิปต่อไปนะครับอีกสักคลิปหนึ่งนะฮะสวัสดีครับ